ค่ะสำหรับช่องขวัญกิฟฟารีนร้อยล้านนะคะ วันนี้เรานะคะพากันมารีวิวนะคะตัวนี้นะคะตัว อายรีมูฟเวอร์ ของเรานะคะ ซึ่งเป็นสูตรน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการง่ายๆเลยนะคะ ในการใช้เราก็จะมีอุปกรณ์สองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นสำลีของเรานะคะ และตัวที่สองนะคะก็จะเป็น อายรีมูฟเวอร์ นะคะ สูตรน้ำของเรานะคะ ซึ่งโดยปกตินะคะเราก็จะใช้ตอนเวลาที่เรานะคะแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราต้องการล้างออกนะคะ เราก็จะล้างบริเวณดวงตารอบดวงตานะคะ แล้วก็ริมฝีปากนะคะ แล้วก็ในบริเวณแก้มนะคะ แล้วก็คิ้วนะคะ ก่อนที่เราจะลงในส่วนของตัว cleanser ตัวอื่นๆนะคะ ซึ่งเราไปเริ่มกันเลยค่ะ กับอันดับแรกนะคะ เราก็จะ หยดตัว อายรีมูฟเวอร์ ของเรานะคะ ลงบนสำลีแบบนี้นะคะ ให้ทั่วนะคะ นี่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการ ทำให้ตัวของสำลีนะคะ ชุ่มไปด้วย อายรีมูฟเวอร์ นะคะ แล้วก็ทำการ เช็ดนะคะ โดยเราจะใช้แบบนี้นะคะ จับแบบนี้นะคะ แล้วก็ ลูด ไปในทางเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นลิปสีลิปแบบนี้นะคะ ออกมานะคะ นี่ เราก็จะ เช็ดไปในทางเดียวกันนะคะ ส่วนดวงตาก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะเช็ด ลงนะคะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่ มีปัด ตัวมัสคาร่านะคะ ก็สามารถที่จะเช็ดลงได้นะคะ เช็ดลงมานะคะ หน้าก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับนี่นะคะ นี่เลยนะคะ ก็จะออกมา เราก็เช็ดทั่วนะคะ ทั่ว รอบดวงตาของเรานะคะ ก็เช็ดไปในทางเดียวกันนะคะ จากหัว หัวตาไปหางตานะคะ นี่เลยนะคะ แล้วเราก็เช็ดจนกว่าจะสำลีนะคะ จะกลายเป็นสีขาวนะคะ แล้วเราก็จะใช้ในตัวของ คลีนเซอร์ตัวอื่นล้างเพิ่มเติมนะคะ เราต้องเช็ดยกขึ้นนะคะ หน้าเราจะได้ยกขึ้นนะคะ หลังจากเราเช็ดไปแล้วนะคะ สองรอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยไปทำการใช้ตัว cleanser ที่มีเนื้อที่หนักขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำการ cleanser เครื่องสำอางแล้วก็ในตัวของรองพื้นต่างๆนะคะ ที่มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้จะ ช่วยในเรื่องของริมฝีปากนะคะ แล้วก็ดวงตานะคะ ที่เป็นในส่วนของที่ส่วนที่บอบบางนะคะ ซึ่ง ก็ มารีวิวให้ดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อายรีมูฟเวอร์ นะคะ แล้วพบกันกับตัวรีวิวตัวอื่นๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ